Here we go หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้มีการยืนยันแล้วว่า Florian Wirtz นั้นเตรียมย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะว่าล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลนั้นได้ตกลงนะครับข้อเสนอเนี่ยเบื้องต้นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยวาจาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสรุปแล้วนะครับรวม add-on ต่างๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เท่ากับว่านะครับก็เป็นราคาที่เลเวอร์นั้นต้องการนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้ส่วนลดนะแต่ก็เชื่อว่าคงจะมี add-on นะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ต้องจ่ายเลยตอนนี้แล้วก็อาจจะมีส่วนผ่อนด้านบัญชีด้วยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มีการบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีลนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ตกลงนะครับกับ Florian Wirtz ไว้เนี่ยตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับก็คือตกลงเรียบร้อยเหลือแค่เรื่องค่าตัวเท่านั้น เท่ากับว่าในตอนนี้เหลือเพียงแค่นะครับตรวจร่างกายกับเวียร์ทซ์นะครับแล้วก็มาเซ็นสัญญาเท่านั้นเอง หรือเอาง่ายๆนะครับมันก็แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นแหละครับตกลงทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าแฟนหงส์นั้นเตรียมฟินแน่นอนกับการมาของ Florian Wirtz อย่างนั้นนะครับเราไปเจาะกันดีกว่านะครับว่าการมาของ Florian Wirtz นั้นจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะมีส่วนสำคัญยังไงกับรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าการที่ลิเวอร์พูลนั้นยอมจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเนี่ยมันเป็นการจ่ายนะครับเพื่อซูเปอร์สตาร์ของทีมเลยนะครับแล้วก็จะเป็นนักเตะที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญของลิเวอร์พูลด้วยในอนาคตนะครับเราไปดูสถิติง่ายๆของ Florian Wirtz ก่อนเนาะโดยเวียร์ทซ์นั้นนะครับลงเล่นไปทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในนามทีมชาติในนามสโมสรเนี่ยรวมแล้ว ห้าสิบเอ็ด เกมในฤดูกาลนี้ยิงไป สิบเก้า แอสซิสต์ไป สิบสามนับได้ว่าเป็นสถิตินะครับที่ดีมากๆเลยในฐานะนักเตะนะครับตำแหน่งกองกลางตัวรุก ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่งหลักๆที่ Florian Wirtz นั้นจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยคือตำแหน่งกองกลางตัวรุกของทีมนะครับแต่นะครับรูปแบบการเล่นของ Florian Wirtz นั้นจะแตกต่างจากกองกลางตัวรุกที่ลิเวอร์พูลมีก่อนหน้านี้อย่างโซบอสไลเคอร์ติสโจนหรือแม้กระทั่งฮาวิเอเลียตนะครับโดยบอกก่อนว่าจุดแรกที่เชื่อว่าแฟนหงส์นั้นก็อาจจะเป็นกังวลเกี่ยวกับเวียร์ทซ์เนี่ยเรื่องการเล่นเกมรับนะครับเพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นในระบบกลางสามผมเอาย้อนไปตั้งแต่ยุคของคล็อปใช่ไหมระบบเนี่ยก็คือกองกลางตัวรับหนึ่งแล้วก็เป็นกองกลางสองคนคู่ไปเป็นระบบกลางสามแล้วก็พอมายุคของอาร์เนอร์นั้นก็จะกลายเป็นกองกลางสองและกองกลางตัวรุกหนึ่งนะครับแต่กองกลางตัวรุกอย่างโซบอสไลนั้นก็จะลงมาช่วยเกมรับเสมอเลยนะครับมีจุดเด่นเรื่องการไล่ press การเล่นเกมรับส่วนเรื่องเกมรุกนั้นอ่ะก็ว่ากันอีกทีละกันหลายคนก็เลยเป็นกังวลว่าแล้วเวียร์ทซ์เนี่ยจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่ด้วยระบบของอาร์เนอร์นั้นกองกลางตัวรุกเนี่ยมันก็ต้องเล่นเกมรับนะและแน่นอนว่ากองกลางที่เล่นเกมรับได้ด้วยนั้นย่อมเป็นอะไรที่ดีกว่านะครับด้วยฟุตบอลสมัยใหม่ผมต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะมีภาพจำที่ว่าเอ้ย Florian Wirtz เนี่ยตัวเล็กนะครับไม่สามารถเล่นเกมรับได้นะครับหรือว่ายังไงก็ feeling แบบคิดว่าเหมือนฮาวิเอเลียสเนี่ยเล่นเกมรับไม่ได้แต่ผมบอกก่อนว่าอ่าเวียร์ทซ์ตัวเล็กจริงนะแต่เขานั้นนะครับเติบและโตมาด้วยสไตล์ฟุตบอลเยอรมันนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยสไตล์ Gegenpress นั้นเนี่ยมันก็คือรากฐานจากฟุตบอลเยอรมันนั่นแหละก็คือการ press เนี่ยมันเป็นรากฐานฟุตบอลเยอรมันอยู่แล้วและด้วยความที่ว่าฟุตบอลเยอรมันเนี่ยจะเล่นเป็นระบบมากๆเลยนะครับนักเตะเนี่ยตั้งแต่ดาวรุ่งจนขึ้นมาเนี่ยในระดับสูง พวกเขานั้นมีการฝึกมีรูปแบบการเล่นในการไล่ press อยู่แล้วนะครับจึงทำให้มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยสำหรับการไล่ press ของ Florian Wirtz ซึ่งหากเรานะครับไปดูสถิติการเล่นของ Florian Wirtz ละกันเขามีสถิตินะครับการวิ่งไล่ press เนี่ยอยู่ เขามีสถิติการวิ่งไล่ press อยู่ในค่าเฉลี่ย สิบจุดแปด กิโลเมตรนะครับต่อเกม ซึ่งเป็นอันดับที่สี่นะครับของทีมเลเวอร์คูเซ่นซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยนะครับอยู่ในระดับมาตรฐานกับสไตล์การเล่นของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยที่มีความประสานกันและกันกับฟุตบอลสเปนนะครับของอลอนโซจึงทำให้เลเวอร์นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไล่ press ดุเท่ากับลิเวอร์พูลแต่เราลองย้อนกลับไปนะครับเลเวอร์คูเซ่นในยุคนะครับก่อนอลอนโซนั้นเนี่ยทางด้านเวียร์ทซ์นั้นก็มีค่าเฉลี่ยในการวิ่งไล่ press เนี่ย สิบเอ็ดจุดสอง นะครับจนถึง สิบเอ็ดจุดสี่ คืออยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับโซโบสไลนะครับที่ สิบเอ็ดจุดห้า แต่ผมต้องพูดก่อนว่าไอการที่วิ่งเยอะวิ่งน้อยนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ส่วนสำคัญเลยด้วยซ้ำมันอยู่ที่คุณภาพการวิ่งไล่ press นะครับเพราะบางทีแล้วนะครับถ้าคุณนั้นวิ่งไล่ press ดีสามารถบีบกดดันนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้และทำให้ฝั่งหนึ่งออกบอลยากนะครับหรือเสียบอลเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับเลยทำให้ไอ้ปัญหาการไล่ press ของ Florian Wirtz นั้นที่หลายคนเป็นกังวลผมมองว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรขนาดนั้นด้วยรูปแบบการฝึกการเล่นในท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวและเชื่อว่าเวียร์ทซ์นั้นก็สามารถเล่นเกมรับได้ให้กับลิเวอร์พูลและนะครับการที่ลิเวอร์พูลนั้นเสริม Florian Wirtz มาก็คงไม่ได้คาดหวังนะครับว่าจะต้องมีเกมรับนะครับในระดับแบบโคตรเทพเลยก็คืออยู่ในระดับท็อปนั่นแหละแต่แบบโอ้ยจะคาดหวังว่าโคตรของโคตรท็อปเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับในการเล่นเกมรับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นคาดหวังในการเล่นเกมรุกของ Florian Wirtz มากกว่าการที่ลิเวอร์พูลนั้นยอมทุ่มดีลนี้ของ Florian Wirtz นั้นคือเอาง่ายๆ Florian Wirtz นั้นเป็นตัวแทนของซาร่านั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนั้นก็จะมุ่งเน้นเลยนะครับในการทำเกมที่ซาร่าแต่หลังจากเนี้ยก็จะมีการมุ่งเน้นแล้วในการทำเกมที่ Florian Wirtz คือลิเวอร์พูลนั้นก็คงไม่สามารถหานะครับผู้เล่นปีกขวาในระดับซาร่าได้และถ้าจะเสริมเนี่ยมันก็เสริมไม่ได้ในตอนนี้นะครับเพราะต้องรอให้ซาร่านั้นหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก่อนจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจะมุ่งเน้นในการเล่นเกมรุกนะครับที่ Florian Wirtz เลยนะครับเพราะ Florian Wirtz เป็นนักเตะคนหนึ่งที่มีจุดเด่นหลักๆเลยนะครับเรื่องการจ่ายบอลนะครับเป็นนักเตะที่จ่ายบอลดีมากๆเอาตัวรอดในที่แคบได้ดีด้วยคือการแกะ press ของ Florian Wirtz นั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับเป็นนักเตะที่เท้าเนี่ยโคตรตีนตะขอเลยนะครับเลี้ยงลากลุยไปสามารถแกะ press ได้ในหลายๆจังหวะซึ่งการแกะ press นั้นมันเป็นปรัชญาการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตอยู่แล้วอาร์เนอร์นั้นต้องการนักเตะที่สามารถแกะ press ได้เพราะว่านะครับไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลนั้นก็คงไม่อยากจะได้นะครับซูบิเมนดี้มาก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าการแกะ press นั้นเท่ากับว่าลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเอาบอลไปข้างหน้าได้และก็ลดนะครับที่จะต้องแบบวิ่งไล่ press มากๆนะครับเพราะเมื่อบอลอยู่กับตัวปั๊บคุณนั้นก็สามารถแกะ press ของศัตรูได้และสามารถทำเกมรุกได้ซึ่งทางด้านของ Florian Wirtz นั้นมีจุดเด่นตรงนี้แล้วก็มีทีเด็ดนะครับเรื่องการลากเข้าไปในการยิงประตูหรือแม้กระทั่งนะครับการจ่ายบอล killer pass จะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นจะมีรูปแบบการเล่นนะครับตามสิ่งที่อาร์เนอร์นั้นต้องการมากขึ้นนะครับในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนั้นเนี่ยที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้จะเป็นรูปแบบการเล่นนะครับที่ต้นฤดูกาลเนี่ยจะมีความเป็นทีมเนี่ยสไตล์ของคล็อปมากกว่าของอาร์เนอร์เลยด้วยซ้ำและอาร์เนอร์ก็ค่อยๆปรับมาซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลนั้นยังอยู่ในประมาณ หกสิบ สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำในรูปแบบการเล่นนะครับของอาร์เนอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในตอนนี้พอได้ Florian Wirtz มาปั๊บหรือแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เสริมมาเนี่ยจะเห็นว่านะครับจะเป็นรูปแบบนะครับที่อาร์เนอร์นั้นต้องการคือลิเวอร์พูลหลังจากนี้จะเป็นรูปแบบนะครับตามสไตล์ที่โค้ชนั้นอยากจะได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญและแน่นอนว่านะครับ Florian Wirtz นั้นเนี่ยจะมาในการสร้างสรรค์เกมจะมาแทนที่ของเทรนต์อาร์โนด้วยคือลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้จะใช้การเปิดบอลการจ่าย killer pass จากเทรนต์แต่เนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการเสริม playmaker มาในตำแหน่งกองกลางตัวรุกในการเล่นเกมรุกแทนนะครับแล้วก็เวียร์ทซ์นั้นเป็นนักเตะตามที่อาร์เนอร์ต้องการอาร์เนอร์เคยให้บทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเขาต้องการกองกลางตัวรุกที่มีสถิตินะครับการยิงการจ่ายนั้นในระดับ สิบ สิบ นะครับซึ่ง Florian Wirtz นั้นเป็นนักเตะที่สามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้นะครับจึงทำให้ดีลนี้การจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรซึ่งถ้าถามว่าแพงไหมสำหรับผมมองว่าโอเคแพงนะครับแต่ด้วยอายุของ Florian Wirtz ความสามารถของ Florian Wirtz ต่อให้เขานั้นนะครับเล่นอ่ะฟอร์มไม่ได้ดีเท่าเลเวอร์คูเซ่น drop ลงไปก็จริงเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ยังสามารถขายนะครับ Florian Wirtz ได้ในราคาไม่ต่ำไปกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรเลยด้วยซ้ำอันนี้คือขายในราคาที่แบบขาดทุนจริงๆแต่นะครับด้วยฟอร์มการเล่นของ Florian Wirtz ลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องการขายอยู่แล้วอยากจะใช้เขาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและจะเป็นอนาคตที่สำคัญเป็นแกนกลางของลิเวอร์พูลต่อในอนาคตนะครับและทุกคนเห็นบ้างครับกับดีลนี้ของดีลของ Florian Wirtz ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถนะครับเอา Florian Wirtz มาเล่นได้ยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมพูดในตำแหน่งกองกลางตัวรุกของทีมนะซึ่งอาจจะมีบางคนวิเคราะห์ว่าเอาไปเล่นปีกหรือว่าอะไรนะครับสำหรับผมมองว่าปีกมาเล่นได้แหละแต่เป็น option ที่แบบมาเขาเรียกว่าไง option ที่แบบมันแบบต้องใช้จริงๆ feel แบบว่าอ่ามันไม่มีปีกเอาเวียร์ทซ์ต้องไปเล่นอะไรแบบนี้แต่หลักๆ Florian Wirtz นั้นเล่นกองกลางตัวรุกแน่นอนและนี่ก็นับได้ว่านะครับจะเป็นก้าวขึ้นสู่ยุคสมัยใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับอย่างเต็มรูปแบบแล้วและทุกคนเห็นบ้างครับเกี่ยวกับดีลของ Florian Wirtz ว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงและลิเวอร์พูลนั้นจะจับ Florian Wirtz มาเล่นนะครับยังไงบ้างนะครับจะดีหรือเปล่าลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยล่ะ